สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบเราสองคนอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ
Twin Plus ครับผมโออดิศรศรีอารีครับ
ดร.เออดิศักดิ์ศรีอารีครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนฟ้านะครับแล้วเราวันนี้เราอยู่ระหว่างการเดินทางแต่ว่าด้วยพันธกิจนะครับด้วยพันธกิจเราก็มีพันธสัญญาของเราแหละครับที่จะแบ่งปันเรื่องราวดีๆเนาะ
ครับ
เราก็เลยตั้งใจว่า แม้ว่าอยู่ในระหว่างการเดินทางก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ นะครับตั้งใจที่จะแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้นะครับให้กับเพื่อนๆ
ครับ ก็วันนี้ก็จะคุยกันในเรื่องของคู่มือ ดำเนินชีวิต นะครับคู่มือดำเนินชีวิตเป็นเรื่องที่ เราสองคนเนี่ย ได้รับข้อมูลตรงนี้มานะครับแล้วก็ได้นำมาปรับใช้ดีกว่าครับใช้คำว่าเอามาปรับใช้กับชีวิตเรานะครับแล้วก็วันนี้จึงมาแบ่งปันกับเพื่อนๆครับ
ก็มองย้อนกลับมาดูตัวเราอะครับทุกอย่างนะครับอย่างที่ผมเรียนไว้นะครับเราจะมองย้อนกลับมาหาตัวเราก่อนเสมอนะครับพอมองย้อนกลับมาปุ๊บเนี่ยเราก็พบครับว่า มันประยุกต์ใช้ได้จริงๆนะครับแล้วมันก็อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วด้วย นะครับเรื่องแรกเลยนะครับเรื่องแรกเลยนะครับ จะกระชับเวลานะครับให้อยู่ในช่วงเวลาประมาณสัก 15-20 นาที ทำทุกอย่างให้ถูกต้องแล้วก็เปิดเผยครับ นะครับนั่นคือ สิ่งสำคัญนะครับเป็นคู่มือ เรื่องแรกนะครับที่เราน่าจะนำไปปรับใช้นะครับ ทำทุกอย่างให้ถูกต้องโอ้ว่าอย่างนั้นนะครับ
ก็ เป็นสิ่งที่เราจะสามารถชนะใจผู้คนได้เนาะนะครับเพราะว่าการที่เราเปิดเผยการที่เราตรงไปตรงมานะครับ วันนี้คนส่วนใหญ่มักจะทำในสิ่งที่ ถูกใจอ่ะแต่ว่าบางหลายๆครั้งมันไม่ถูกต้อง
เบียดเบียนผู้อื่นทั้งโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่แหละนะครับเพราะนั้นเราจะต้องคิดทบทวนนะครับแล้วก็ไตร่ตรองในแต่ละเรื่องให้ละเอียดรอบคอบนะครับเราอาจจะมีเจตนาที่ดีอะครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราอาจจะกลายเป็นคนที่ประสงค์ร้ายก็ได้นะครับด้วยความหวังดีนั่นแหละ นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับปรับใช้นะครับแล้วบอกเลยครับว่าการที่เราทำทุกอย่างอย่างถูกต้องแล้วก็เปิดเผยเนี่ยครับเราจะชนะใจคน ข้อที่2นะครับข้อที่2ก็คือสิ่งใดที่ไม่รู้อย่าอายที่จะถามครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เห็นได้ชัดโดยเฉพาะคนไทยนะครับคนไทยส่วนใหญ่เนี่ย ไม่รู้เนี่ยก็มักจะเงียบๆนะครับเก็บเอาไว้นะครับ ไม่ค่อยถาม
นะคุยเรื่องไหนก็แล้วแต่ครับ นะครับเรื่องนั้นก็รู้แล้วเรื่องนี้ก็รู้แล้วนะครับเราก็สามารถจะวิพากษ์ และวิจารณ์ผู้อื่นได้ตลอดเวลานะครับแต่ผมบอกเลยครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยคนที่โอ้อวด นะครับว่าตัวเองรู้หมดแล้วเนี่ยครับเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลย เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ เรื่องที่3นะครับของคู่มือดำเนินชีวิตเนาะก็คือ คำว่าเร็วช้า หนักเบาครับ นึกถึงอะไรครับเพื่อนๆ
เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณานะสำหรับผมนะครับมองว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องพิจารณาอยู่เสมอเลยนะครับว่างานชิ้นใดก็ตามนะครับที่เราจะต้องทำก่อน นะครับงานชิ้นไหนที่เราทำทีหลังได้ทำก่อนนี่ก็คือเร็ว
ครับ
ทำหลังได้มันก็คือเราสามารถช้าได้นั่นเองครับ
ครับ เนาะ
แล้วหนักกับเบาอะครับ
หนักเบาก็หมายความว่างานไหนครับที่เราจะต้องจริงจังกับมันนะครับเพื่อนๆงานไหนที่เราสามารถที่จะ ทุ่มเทได้แบบพอควรพอประมาณนะครับก็คือคำว่าเบานั่นแหละครับ นะครับหรือเราสรุปง่ายๆก็คือการจัดลำดับความสำคัญเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ เป็นงานที่สำคัญไหมเป็นงานที่เร่งด่วนไหมนั่นเองนะครับมันก็เลยเป็นที่มาของ4คำครับคำว่าเร็วช้าหนักแล้วก็เบานะครับแบ่งปันเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะ ไปต่ออีกข้อนึงนะครับเรื่องของคู่มือดำเนินชีวิตนะครับ ก็คือการรักตัวเองในทางที่ถูกต้องครับ จงรักตัวเองในทางที่ถูกต้องเนาะ
ครับ
นะครับ
มันก็เป็นเรื่องของการที่เราหมั่นศึกษานะครับหาความรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองนั่นคือการรักตัวเองอย่างหนึ่งครับ
ดำรงตัวเองอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีครับ เราเป็นผู้เลือกนะครับเพื่อนๆเราเป็นผู้เลือกนะครับ อย่ากลายเป็นผู้ถูกเลือกหลีกหนีครับให้ไกลจากอบายมุขต่างๆ เนาะเป็นแบบนั้นผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนรู้อยู่แล้วแหละเรื่องราวที่เรานำมาแบ่งปันกับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ผมเรียนกับเพื่อนๆแบบนี้ครับว่าเราไม่ได้รู้เยอะแยะมากมายไปกว่าเพื่อนๆครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับสุดยอดอยู่แล้วนะครับยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับเจ๋งอยู่แล้วครับในทุกๆเรื่อง นะครับเพียงแต่ว่าเราก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับผม กับโอเนี่ยนะครับถ่ายทอดออกไปเราก็ได้ทันทีนะครับเราได้เตือนตัวเราเองครับได้ทบทวนครับนะครับได้ฝึกฝนตัวเราครับเป็นแบบนั้นเนาะนั่นคือสิ่งที่เรา ตั้งใจที่จะแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับ
ครับ
ไปข้อถัดไปเลยเนาะ
ครับผมข้อต่อไป
นะครับ ก็คือ
เรื่องของชม
ชมกับติ
กับ อ่า
นะครับชมกับติ นะครับ คือ การกล่าวคำชมกับคำติเนี่ยนะครับผมเคยพูดเอาไว้ในคลิปด้วยนะครับแล้วเราก็มีรู้สึกว่าในไลฟ์เราเองเราก็เคยพูดไว้อยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมเคยพูดถึงนะครับว่าบางครั้งนะครับการติชมเนี่ยนะครับมันเป็นดาบสองคมเนาะมันมีทั้ง ประโยชน์อนันต์เลยครับแต่บางครั้งก็มีโทษมหันต์ด้วยเหมือนกันต้องระมัดระวังนะครับเพื่อนๆต้องระมัดระวัง เนาะ
เรียกว่าชมเกินจริงเนี่ยมันก็เป็นโทษนะ ถูกไหมครับ
ใช่ นะครับแต่ว่าให้เราชมไว้ก่อนครับแต่ชมให้มัน เหมาะสมนะครับเพื่อนๆเหมาะสมคืออย่าพูดจนเกินเหตุนะครับอย่าพูดเกินจริงนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือคำติอะครับติจนเกินเหตุ นะครับก็เสียน้ำใจกันโกรธกันเกลียดกันครับ นะครับเพราะนั้นสำคัญมากๆนะครับยิ่งในยุคนี้ครับเป็นยุคที่เราจะต้อง แบ่งปันเรื่องราวดีๆนะครับแล้วก็ให้กำลังใจกันอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับแม้ว่าเขาจะบอกว่า
ครับ
บอกมาเลยจะต้องปรับปรุงอะไรบ้างนะครับบอกตรงๆเป็นไงครับโอ
ใช่ก็ ถ้าตรงเกินไปอะครับอย่างที่บอกครับก็เสียน้ำใจได้เพราะฉะนั้นก็ คือเขาเรียกว่ามีวิจารณญาณนะครับหรือว่าพิจารณาในการที่เราจะพูดออกไป
เนาะ ก่อนที่เราจะจบแล้วเพราะว่าเริ่มมืดแล้วด้วยนะครับเราก็สมควรกับเวลาแล้วล่ะนะครับก็คือคำว่ากำไรชีวิตครับ กำไรชีวิตนะครับหมายความว่าอย่างนี้ครับยิ่งงานที่เรากำลังทำเนี่ยเป็นงานที่หนักมากเท่าใดนะครับก็ยิ่งเป็นกำไรชีวิตครับ นะครับ คือเรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้นครับเพื่อนๆนะครับจำไว้เสมอครับว่าการค้าเนี่ยมีคู่แข่งก็จริงครับเราไม่มีคู่แค้นนะครับ แข่งขันได้แต่เราก็ต้อง นะครับยอมรับในกติกาของการแข่งขันด้วยนะครับไม่ใช่โกรธกันเกลียดกันนะครับยอมรับกันไม่ได้นะครับ
ใช่
อย่าปล่อยให้เป็นแบบนั้นนะครับ นะนี่เป็น
คือ ต้องวางเป็นนะครับ วางใจเราเป็นกลางวางอารมณ์ของเราให้เป็นนะครับต้องรู้ทันใจเราอะครับผม
นะ ครับนั่นเป็นอีกข้อหนึ่งของคู่มือดำเนินชีวิตนะครับ เนาะแล้วข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับก็คือ เตือนตนครับ เตือนตนคนเรานะครับจะต้องเตือนตัวเราเองนะครับเตือนตัวเราเองแล้วก็ไม่หลงลืมตนนะครับ แล้วก็อย่าทะนงตนครับ นะครับอย่าทะนงตนนะครับ ว่าตัวเราเนี่ยเลอเลิศกว่าคนอื่นนะครับอันนี้ตกหลุมพรางความสำเร็จเลยนะครับเพื่อนๆ เนาะแล้วก็ในโลกนี้ครับมีคนที่ดีกว่าเราเสมอครับ นะครับ จงเชื่อแบบนั้น นะครับเพราะเราจะได้ไม่หยุดพัฒนาตัวเราเองครับ
ครับ
เนาะ โอเคครับก็เป็น7ข้อสำหรับวันนี้นะครับแต่ยังไม่หมดเนาะเราจะกลับมาพบกันกับไลฟ์หน้านะครับไลฟ์สดในรอบหน้านะครับต่อเนื่องไปกับคู่มือดำเนินชีวิตนะครับ
ครับรอบนี้ก็แบ่งปันเท่านี้ก่อน
เนาะ
นะครับเผื่อเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ7ข้อนี้เอากลับไปปรับใช้ก่อนนะครับ
นะครับ ใครที่เข้ามาดูย้อนหลังนะครับก็สามารถทักทายเราได้นะครับสามารถทักทายเราได้นะครับพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันนะครับไปที่ พื้นที่ของการแบ่งปันเนาะแบ่งปัน นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ฝึกฝนแล้วก็เติบโตไปด้วยกันไลฟ์นี้ลาไปก่อนแล้วเราพบกันไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ